สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com /bigglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังตัวท็อปใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ โอ้ เห็นแค่ตัวนี้อาจจะไม่สะใจ ผมเอาให้คุณดูเลยดีกว่า เพราะมันคือ Samsung Galaxy Buds 2 Pro นะครับ หรือ Buds 2 Pro นั่นเอง รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการไปเมื่อประมาณช่วงเดือนกันยายนนะฮะ ก็คือประมาณช่วงเดียวกับที่วางจำหน่าย Samsung Galaxy Z Flip 4 และ Z Fold 4 นั่นเองครับ มาดูกันว่าเจ้าหูฟังรุ่นนี้นะครับ ที่มีคุณสมบัติต่างๆที่อัปเกรดขึ้นเล็กลงแต่เสียงดีขึ้น แล้วก็เขาบอกว่าไมโครโฟนนั้นก็ดีขึ้นด้วย มันจะดีแค่ไหนรับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับหูฟังรุ่นใหม่ของ Samsung ครับ Samsung Galaxy Buds 2 Pro นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาต่อจาก Buds Pro นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนะครับ ก็ขอเริ่มต้นจากการที่เอาคัตเตอร์นะครับมา ด้านล่างนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าเราซื้อแบบไม่ได้มีตัวกล่องตัวเคสมาให้นะครับ ดังนั้นตัวเคสที่เป็นSamsung Galaxy Z Fold 4 แบบย่อส่วนนะครับ เราก็เลยไม่ได้มานะครับ ในตัวนี้ก็จะมีบอกคุณสมบัติของมันนะครับ ว่ามันสามารถที่จะ ใช้งานได้สูงสุด 5 ชั่วโมง รองรับในเรื่องของ Ultra Hi-Fi แบบ 2 แบบขึ้นแบบ 24 บิตอะแล้วก็มีเรื่องของ Active Noise Cancelling แล้วก็สามารถใส่ได้สบายๆนะครับ พอคว่ำออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราสั่งเป็นสีขาวนะครับ โอ้ เหมือนก้อนมาร์ชเมลโล่เลย น่ารัก น่าทะนุถนอมนะครับ ตะมุตะมิดีใช้ได้นะครับ ตัวหูฟังก็อยู่ข้างในนี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูว่ามันแถมอะไรมาให้นะครับ ก็แน่นอนเมื่อมันเป็นหูฟัง True Wireless นะครับ สิ่งแรกที่แกะมาปุ๊บก็ต้องเจอ นั่นก็คือสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเรามียาวมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ หูฟังนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนจุกได้นะครับ ก็จะเป็นไซส์ S M L นะครับ ตัวที่ใส่อยู่น่าจะเป็นไซส์ M นะครับ ตามความคาดหมายของผมนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในเรื่องของ การแกะแล้วก็มาใช้งานตัวนี้เป็นอย่างไรกันนะครับ แต่ก่อนไปนะครับ ลืมบอกไปคู่มือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็นปกติของการแกะกล่อง Samsung ว่าคู่มือมักจะอยู่ข้างบนเสมอ นี่ครับ ก็เป็น quick guide นะครับ แล้วก็ในเรื่องของใบรับประกันด้วยอยู่ในนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่า ใครเพิ่งมาเริ่มต้นกับหูฟัง True Wireless แบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้ลองอ่านดูครับ ให้อ่านดูสักหน่อยหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวหูฟังนะครับ กล่องเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เรียกได้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนแบบจัตุรัสนะครับ แบบนี้ก็แน่นอนว่าเราก็จะต้องเอาหูฟังรุ่นเดิมนั้นนะมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัว Buds 2นะครับ ซึ่ง Buds 2นั้นก็ยังมีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ Buds Pro ตัวแรกนั้นไม่มีแล้วนะครับ อันนี้คือ Samsung Galaxy Buds Pro นะครับ แล้วก็ Samsung Galaxy Buds 2 ซึ่งที่จริงนั้นไอ้ตัวเคสที่ว่ามันก็สามารถที่จะใช้ได้กับทั้ง 3 ตัวนี้แล้วก็รวมถึง Buds Live ด้วยครับ อ่ะ เรามาเปิดกันเลยนะครับ อันนี้คือ Buds Pro 2 สังเกตว่าถ้าเปิด Buds Pro 1เนี่ย สังเกตว่าขนาดของหูฟังนั้นนะ มันจะมีความแตกต่างกันคือตัวนี้เล็กกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห ขนาดนั้นก็จะเล็กไปอีกนะครับ แต่ราคาตัวนี้ก็ถูกสุดอย่างที่บอกไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะยกออกไปนะครับ ทีนี้ในเรื่องของตัวกล่องเองนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของจุกหูฟังอย่างที่บอกไปนะครับ ด้านหลังก็จะมี ช่องเสียบชาร์จนะครับ USB แล้วก็ด้านล่างนะครับ สามารถวางแปะ wireless charge กับมือถือ หรือว่าจะแปะ wireless charge กับแท่นชาร์จได้ด้วยนะครับ ในตัวหูฟังนะครับ มีอะไรบ้างขอ มาดูกันนะครับ ขอเอาข้างเดียวมาดูก่อนนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเป็นเหมือนไมโครโฟนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ2จุดนะครับตรงนี้แล้วก็ด้านในก็มีจุดหนึ่งนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะทำให้เสียง ambient นั้นนะลดลงได้ แล้วก็เมื่อเทียบกับขนาดจุกของในรุ่นตัวแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาเปรียบเทียบให้คุณดูนะครับ ว่าตัวแรกนั้นเป็นอย่างไรนะครับ นี่ สังเกตนะครับว่าตัวแรกกับตัว2เนี่ยมันขนาดแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย คือตัวแรกเนี่ยเล็ก เอ้ยตัวแรกขออภัยครับ ตัวแรกใหญ่กว่าชัดเจนมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ การใส่นะครับ ตัว 2 นั้นก็จะทำได้ดีกว่านะฮะ อย่างชัดเจน แล้วก็ที่ปัญหาของเรื่องจุกนะครับ ที่เคยบอกว่าเฮ้ยจุกตัวนี้มันใหญ่ไป แล้วก็ต่อให้เปลี่ยนเล็กก็ยังเป็นวงรีการเปลี่ยนคือปัญหา จุกนี้แก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับ กลับมาใช้จุกธรรมดาทั่วไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Samsung Galaxy Buds Pro 2 ก็จะมีสีสันให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ได้แก่สีนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำแล้วก็สี เป็นแบบโบราโพโพหรือว่าสีม่วงแบบเหมือนกับมันม่วงอะไรประมาณนั้นเลยครับ สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในตัวมือถือก็ยังสามารถที่จะกด Connect ได้โดยตรงแบบนี้นะครับ โดยตัวนี้ก็สามารถที่จะทำงานคู่กับตัวหูฟังตัวมือถือ แล้วก็สิ่งนี้ครับ Samsung Galaxy Watch แล้วก็แท็บเล็ตจาก Samsung ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะมันจะเปิดปุ๊บ และต่อเชื่อมปุ๊บ มันจะเข้าสู่ Samsung Galaxy Wearable แต่ถ้าเป็นมือถือตัวอื่นนั้นก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ยกเว้น iOS นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ อย่างเช่นเราตั้งค่าเสร็จนี้ครับ มันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับว่า คุณสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ คือตอนนี้เพิ่งแกะแล้วก็เครื่องมันเพิ่งมานะครับ มันก็จะมีแบตเตอรี่อยู่น้อยนิดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ พูดเลยว่ามีระบบชื่อว่า Voice Detect นะครับ หมายความว่าเราแค่พูดปุ๊บเสียงมันก็จะตัดเพลงทิ้งนะครับ แล้วก็มี Audio 360 มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ การตั้งค่านะครับ คือมันตั้งค่าเสียงได้หลากหลายรูปแบบตามที่เราต้องการนะครับผมเป็น Dynamic แล้วกันชอบ Dynamic อยู่นะครับ เราสามารถที่จะเช็คว่าใส่หูฟังได้พอดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าเรื่องของ Bixby การใช้เรื่องของ Ambient Sound ระหว่างโทร การตั้งค่าว่า In Ear Detect for Call หรือเปล่า ก็คือเวลาใส่เนี่ย มันจะมีฟีเจอร์ที่ ตัดระหว่างตัวมือถือกับตัวหูฟังอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงการเชื่อมต่อแบบ seamless นะครับ หมายความว่าถ้าคุณมีอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะสลับและต่อเชื่อมกันได้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นความฉลาดของตัวมือถือ Samsung แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ ว่า เนี่ย คุณใส่ แล้วก็มีการเอียงคอตลอดเวลาเลยหรือเปล่าเนี่ยก็คือสามารถที่จะ ช่วยทำให้ในการใส่นั้น มันดูแบบรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้นแนะนำว่าเปิดนะฮะแต่ว่าการเปิดเนี่ยก็ต้องลองดูว่าคุณก็ต้องก้มเงยคอก่อนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ lab นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การแตะที่ขอบเพื่อจะเป็นการปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ แต่เขาบอกว่ายาก แล้วก็ game mode นะครับทำให้ตัวของการตอบสนองนั้นทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นการเช็คตัวของอัปเดตเฟิร์มแวร์ว่ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรใหม่หรือเปล่านะครับ ก็ ถือว่าเป็นหูฟังที่ฉลาดแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ แบบนี้เลย เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไป ลองฟัง กับเสียงของตัวหูฟังรุ่นนี้กันดีกว่าครับว่า มันจะเป็นอย่างไรกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Buds Pro 2 ออกครับให้ครับ Samsung Galaxy Buds 2 Pro นั่นเองครับ ชื่อนั้นอาจจะดูสับสนงงงวยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันเนาะสำหรับถ้าบอกชื่อผิดไปนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราพาคุณไปดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ มาแล้วนะครับ เราจะมาลองใส่แล้วก็ฟังกันนะครับ โดยวิธีการก็คือว่าเราสามารถที่จะเปิดจากทางด้านนี้นะครับ ที่มีจุดนะครับ ก็คือไฟ พอเปิดเสร็จปุ๊บไฟก็จะขึ้นนะครับว่าเป็นสถานะอะไร อย่างตอนนี้นะครับก็เป็นสถานะว่าไฟเต็มนะครับ โดยหูฟังนั้นมีขนาดที่เล็กน่ารักแล้วก็ใส่ได้ดีนะครับ โดยวิธีการใส่นะครับก็คือจะสังเกตว่าอันนี้มันจะเป็นบอกข้าง R นะครับ ก็คือข้างซ้ายมือ เราสามารถที่จะใส่หูฟังแบบนี้ได้นะครับ เรามาดังบึ้งนี่จะว่ามันติดแล้วนะครับ และเราใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ ในลักษณะเดียวกัน ซึ่งถ้าเป็นอุปกรณ์ของ Samsung เองนะครับ มันก็สามารถที่จะสวิตช์ไปสวิตช์มาสวิตช์มาสวิตช์ไประหว่างอุปกรณ์ได้นะครับ ในการใส่นะครับถือว่าค่อนข้างกระชับดีนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าในการสั่งงานนะครับ ก็สามารถที่จะแตะสั่งงานได้ตั้งแต่ 1 ครั้ง 2 ครั้ง แล้วก็ 3 ครั้ง แล้วก็มีการทำเป็นแลบก็คือแตะที่ ประมาณช่วงนี้นะครับ ในการปรับระดับเสียงได้ด้วย แต่แตะ 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเล่นเพลงนะครับ เนี่ยครับ แตะเพลงดังแล้วนะครับ แล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการหยุดนะครับ เนี่ย มันจะแตะตรงนี้นะครับ แต่ว่าสมมติว่าหาไม่เจอเนี่ย คุณก็ต้องลองดูว่า มันมีเสียงไหม แต่ว่าสมมติว่าเราแตะเงี้ยครับ ถ้าแตะปุ๊บอะถ้าสมมติว่ามีการเปลี่ยนเพลงอะไรเงี้ย คือมันก็จะแตะแบบ double tap ได้นะครับ แล้วก็สามารถแตะเพื่อรับสายและวางสายได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าหูฟังรุ่นนี้รองรับแบบ Hi-Fi 24 บิตนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเข้าแอปพลิเคชันเช่น ตอนนี้ผมได้ฟังเพลง Spotify นะครับ คือมันจะมีเรื่องของตัว มิติเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ Samsung มันก็จะเหลือประมาณช่วง 16 บิต หรือต่ำกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ คุณภาพเสียงก็จะ drop ลงมานะครับ แต่ว่าภาพรวมถือว่า ให้คุณภาพเสียงที่ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ง่าย แล้วก็ยังมีไมโครโฟนที่ดี ไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปลองอัดเสียงกันดีกว่าครับว่าเจ้าไมโครโฟนของ Samsung Galaxy Buds2 Pro ตัวนี้มันมีดีแค่ไหนและเสียงออกมาคมชัดแค่ไหนกับสถานการณ์ที่จะให้คุณได้รับชมต่อไปนี้ครับ
อันนี้นะครับเป็นการอัดเสียงนะครับในห้องที่บ้านนะครับ ซึ่งโดยใช้ Samsung Galaxy Buds2 Pro นะครับ เสียงออกมาก็จะอยู่โดยประมาณแบบนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ต่อแบบ outdoor กันว่าจะเป็นอย่างไรกันครับ
อันนี้นะครับเป็นการทดลองด้วยการใช้ไมโครโฟนจาก Samsung Galaxy Buds Pro 2 นะครับ ในสภาพที่เราผ่านตัวของ น้ำพุนะครับ เสียงมันก็จะมีเสียงน้ำพุเข้าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเสียงของผมนั้นก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คือผมใช้เสียงค่อนข้างจำเป็นเพราะว่าในเรื่องของตัว ไมโครโฟนมันอาจจะห่างไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเก็บรายละเอียดเสียงนั้นผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ครับ
ส่วนอันนี้ก็คือการเก็บเสียงภายในห้างสรรพสินค้านะครับ ที่มีการเปิดเพลงอยู่นั่นเองครับ โดยเสียงของผมนั้นนะจะมีความดังขึ้น แต่ว่ามีการเก็บ ambient เข้ามาอยู่ประมาณหนึ่งครับ
ส่วนในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ผ่านตัวของ USB Type C หรือเราจะวางกับแท่นแบบนี้ก็ได้นะครับพอวางกับแท่นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือแท่นจะขึ้นไฟสีแดงปุ๊บเนี่ยตัวของกล่องก็จะขึ้นไฟแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่ามันรองรับกับระบบ Wireless Charge นั่นเอง ตัวหูฟังนะครับสามารถฟังได้นานสุดนะครับอยู่ที่ 5 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าตัวฐานนั้นรวมกันเบ็ดเสร็จนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณปรับเป็นโหมดอะไรนะครับ ก็จะอยู่ได้สูงสุดถึงที่ 18 ชั่วโมงครับ อาจจะไม่ได้นานมากมายนะ แต่มันก็เพียงพอต่อการใช้ 1 วันของคุณที่ฟังเพลงนั้นอาจจะอยู่แค่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับหูฟัง Samsung Galaxy Buds2 Pro นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ก็คือสีขาวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีสีม่วง และก็ยังมีสีเป็นกราไฟต์สีเทาๆนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือหูฟังตัวท็อปที่ห่างหายจากการเปิดตัวในรุ่นแรกมาถึงเกือบ 2 ปีเลยทีเดียวนะครับ มีการพัฒนาในเรื่องของดีไซน์ ซึ่งเอาง่ายมันใหญ่กว่า Samsung Galaxy Buds 2 แต่มันเล็กกว่า Samsung Galaxy Buds Pro แล้วก็สำหรับแบบ Pro Pro ก็เอามาใส่ในรุ่นนี้นะครับ เสียอย่างเดียวก็คือเรื่องของตัว Adaptive ANC ที่น่าจะให้ปรับในเรื่องของในการเดินได้นะครับ ตัวนี้ยังทำไม่ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็สามารถที่ปิดเรื่องของระบบ Ambient ได้ง่ายเพียงแค่แตะสัมผัสเท่านั้น ในการพูดคุยนะครับ อาจจะต้องพูดว่าถ้าเป็นสถานที่ในห้องแบบปิดๆอย่างนี้ มันเก็บเสียงได้ดี แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นสภาพแบบในห้างเนี่ย ก็ต้องพูดเลยว่ามันก็จะมีเสียงของ Ambient เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้อาจจะต้องเป็นการให้ปรับปรุงในเรื่องของซอฟต์แวร์ ซึ่งต้องรอดูในอนาคตต่อไปว่าเขาจะแก้ไขอย่างไร แกะราคาแค่ 6,990 บาท คู่แข่งก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือหรืออุปกรณ์ Samsung นะครับ ก็ผมแนะนำว่ามันคือหูฟังที่อัปเกรดคุณภาพ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ได้ยาวๆ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เห็นว่าซื้อกับ Samsung Galaxy Z Flip 4 Z Fold 4 หรือจะเป็นแท็บเล็ตนะครับ อย่างแท็บ S8 ก็จะได้ราคาที่ถูกแล้วก็ จับต้องได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ ลดไปถึง 30% เลยทีเดียว เห็นแบบนี้แล้วก็คงจะฟันธงได้ง่ายว่าถ้าเป็นคนที่ใช้หูฟัง ค่ายที่เดียวกับมือถือนะครับ ก็จะได้สิทธิพิเศษในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่ จะอัปเกรดมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่าค่ายอื่นที่อยากได้หูฟังเล็กๆ แต่ฟีเจอร์จัดหนักแบบนี้ซื้อได้ไหม ซื้อได้ครับ ก็สามารถที่จะไปกดจับจองกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/bigglive เช่นเคยครับ